ตำรวจไซเบอร์นะครับเตือนภัยเทศกาลฮาโลวีนนะฮะจะมีมิจฉาชีพแฝงตัวมานี่แฝงตัวยังไงนะครับวันนี้ผมเดียวติเดชงามหรือสถานีประชาชนไทยพีบีเอสรายงานให้ฟังครับคือว่าตำรวจไซเบอร์ครับเตือนภัยนะว่าผู้ก่อเหตุมักจะมีการอ้างอิงกับกระแส อ้างอิงกับประเพณีอ้างอิงกับเทศกาลนะฮะมาลวงผู้เสียหายยกตัวอย่างครับใกล้ๆนี้เลยก็คือฮาโลวีนครับ โดยผู้ก่อเหตุอาจจะไปสร้างเพจปลอมขึ้นมาแล้วก็อาจโปรโมชั่นดีๆเพื่อที่จะลวงให้ผู้เสียหายเนี่ย ตกหลุมพราง แล้วก็มาให้ข้อมูลส่วนตัวเช่น วันเดือนปีเกิดนะฮะ เลขบัตรประจำตัวประชาชน เลขบัตรเดบิตบัตรเครดิตต่างๆนานา โอ ที พี รหัสทุกอย่างนะฮะตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะห้ามอย่างเด็ดขาดนะครับไม่ว่าผู้ก่อเหตุจะลวงคุณหรือเขาจะพยายามชี้ชวนนะเอาพวกสินค้าที่คุณสนใจเนี่ย มาล่อตาล่อใจคุณก็ตามนะครับห้ามอย่างเด็ดขาดแต่เมื่อไหร่ คุณตกเป็นผู้เสียหายไปแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่คุณตกเป็นผู้เสียหายนี่หมายความว่าคุณอาจจะไปร่วมคือ ไปทำภารกิจ ไปลงทุนแล้วสูญเงินเป็นแสนเป็นล้านนะฮะให้คุณทำก่อนเลยว่าคุณต้องรีบแจ้งธนาคาร อย่างที่สองนะครับคุณแคปหลักฐานทุกอย่างที่คุณเกิดความเสียหายไปแล้วเนี่ยแจ้งความผ่านทางออนไลน์ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม และอย่างถัดไปครับคุณต้องไปแจ้งความที่สภ.และสน.ในพื้นที่โดยระบุว่าต้องการดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะฮะและว่าอยากจะมาเตือนภัยนะครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์แจ้งมาที่รายการสถานีประชาชนไทย พี บี เอส นะครับ